โรงเรียนวัดสระลงเรือ เริ่มก่อตั้งเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ใกล้วัดสระลงเรือ เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ หนึ่ง ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอน สาม ระดับ คือ ปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม ยี่สิบ คน โรงเรียนวัดสระลงเรือ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ และโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดสระลงเรือ จัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้ตามมาตรฐาน วิชาการก้าวไกล รักความเป็นไทย ภูมิใจในท้องถิ่น ดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง